ตราบใด ที่เรายังหาความสุขข้างนอก เรา จะไม่มีทางหาความสุขนิรันดร์ได้เลย ยิ่งความสุขจากวัตถุแล้ว แน่นอนยังไม่มั่นคงเท่ากับวัตถุ ในสมาธิ แต่ความสุข ที่ข้ามจากสมาธินั้น ยังมียิ่งกว่า หากผู้นั้นเข้าถึงพระเป็นเจ้า เมื่อยิ่งวิ่งตามหาความสุข ทางสมาธิ จนสุดทาง ยิ่งไม่มีทางเจอความสุขนิรันดร์ ผู้ที่เห็นพระเป็นเจ้าเท่านั้นจะมีความสุข แบบนั้นเป็นนิรันดร์ เมื่อทำการ ทำจิตนึกถึง ผู้รู้ จะพิสูจน์สิ่งนี้ และพยายาม ตามหาความสุข ที่มากกว่าสมาธิ ความสุขใดๆ ในสิ่งที่เราวิ่งหาภายนอก และภายนอก ในสมาธิภายใน อาตมา ของเราเอง สุดท้าย จะตัดจบอยู่ที่ความสงบ แต่สุดท้าย ทุกครั้ง ที่เราหวังพึ่งสิ่งนี้ จะเห็นได้ว่า ความสงบของสมาธิของเรา มันก็ไม่มั่นคงนิรันดร์ เพราะความสุขจากการทำสมาธินั้น ที่พอใจที่ได้ความสุขจากความละเอียด ก็ไม่มีทางเข้าถึงชั้นสูงสุดของความสุข ที่ลึกลงไปอีกกับพระเป็นเจ้า เพราะสมาธิจะตันที่ ว่างสงบและเบาอยู่ตรงนั้น แต่ไม่นาน ความว่างเบาสงบนี้ เราก็จะไม่พอใจในที่สุด ความสุขที่เราเคยได้ จะไปเห็นแต่ความสุขที่เฉยๆ และความสุข จากละเอียดนี้จะหายไปเมื่อ ความว่างเบาสงบ มาแทนที่นี่ และสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ที่พึ่งพิง และฝากได้ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด หาก เราไม่ได้ฝึกสมาธิ หรือออกจากสมาธิหรือมาใช้ชีวิต ที่มีสิ่งทำลายสมาธิอยู่ตลอดเวลา โดยการกลับเข้ามา ใช้ชีวิต ประกอบหน้าที่ในสังคม ตราบใดที่เราให้ความสำคัญสิ่งที่อยู่ข้างนอก แม้แต่ ใจตัวเราเองอาตมา ที่ยังเป็นสิ่งภายนอกที่ออกจากปรมัตถมันแล้ว และพยายามจะฝากไว้กับใจตัวเราเอง มันไม่มีทางจะสุขสงบมั่นคง เพราะ กายนี้ใจนี้อารมณ์นี้ มีความเปลี่ยนแปลงเสมอ แม้กระทั่งสมาธิ หากเราฝากพระเป็นเจ้า ที่อยู่หลังเสื้อเราเสมอ ฝากใจฝากกาย ฝากวิญญาณ พระเป็นเจ้า จะมีความสุขนิรันดร์ไม่จืดชืดแบบสมาธิ เรา ไม่มีทางเห็นพระเป็นเจ้าเพราะเรา หันมองไปข้างหน้า เรา ไม่มีทางเห็นพระเป็นเจ้า เมื่อเรานั่งหลับตาดูภายในตัวเราเอง ที่ปราศจาก ความเชื่อเรื่องพระเจ้า เมื่อคนนั้น ไม่เชื่อว่ามีพระเป็นเจ้า เขาผู้นั้นจะตันอยู่ที่ความว่างเบาสงบแค่นั้น ไม่เห็นกฤษณะอยู่ในใจ และความว่างเปล่าสงบนั้น จะไม่สงบเสมอไป เมื่อ พลังสมาธิหมด หรือญาณระดับสูงเริ่มเสื่อมลงไปเลย แต่ผู้รู้ที่เชื่อว่ามีกฤษณะ จะข้ามสิ่งเหล่านี้ และ จะเจอสภาวะความสุขของพระเป็นเจ้า ความสุข ที่ครั้งที่นึกถึงท่านและพูดถึงท่านเมื่อไหร่ จะต้องปีติจนต้องน้ำตาไหล ผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้แล้ว จะเกิดการทิ้งกายทิ้งใจแม้กระทั่งยอมตาย ท่านอยู่ข้างหลังเราเสมอ ท่านอยู่ในข้างหลัง และรอบตัวเราเสมอ และภายในใจ อัสมา ที่ลึกกว่านั้น ท่านติดตามพวกเราเสมอ เรา จะไม่มีทางเห็น หากเราไม่เชื่อว่า ท่านยังอยู่ข้างหลังเรา เพราะบางครั้ง การมองด้วยประสาทสัมผัส ของมนุษย์ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และความสัมผัสทางจิตใจ ที่ปราศจากความเชื่อ ยังไม่สามารถเห็นสิ่งที่เราอยู่ข้างหลังได้ แน่นอน เรายิ่งไม่มีทางใช้ใจสัมผัส พระเป็นเจ้า ที่อยู่ข้างหลังเราได้ และ ท่านก็อยู่ตรงนั้นเสมอ นี่คือความจริงของผู้รู้ หากคุณเราไม่มีความเชื่อว่า ไม่มีอะไรติดข้างหลังคุณ หรือสติกเกอร์ ที่ความจริงแล้วมันติดอยู่ข้างหลังคุณ คุณไม่มีทางมองเห็นสิ่งนั้น ลองคิดดูว่า หากคุณจะคิดเสมอว่า ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังคุณ เมื่อตัวคุณก็เชื่อว่า มันไม่มี ทั้งๆที่มันมีสติกเกอร์อยู่ ความเชื่อของคุณ ก็เป็นสิ่งที่ปิดกั้น คุณ จะเห็นได้เมื่อคุณเชื่อว่า มันอยู่ข้างหลังคุณ เพราะคุณขาดความเชื่อนั้น ผู้รู้จะเข้าใจสิ่งนี้เสมอ เมื่อพยายามภาคเพียรจนสุดกำลังแล้ว พบว่า เมื่อคุณเชื่อว่าไม่มีผู้สร้าง แล้วคุณเชื่อว่า ตัวคุณเองเป็นผู้สร้าง คุณจะไล่ตามหาความสุขสงบที่เกิดจากตัวคุณเอง ที่มันจะจบตรงที่ความว่าง เบาสงบ สูงสุดอยู่แค่นั้น เพราะความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญ หากมีคนเห็นสติกเกอร์ ตรงข้างหลังคุณ แล้วบอกคุณว่า มันมีอะไรที่หลังของคุณอยู่ตลอด แต่คุณกลับไม่เชื่อ แน่นอน คุณไม่พยายามจะสัมผัส และไปค้นหาและดู สิ่งที่อยู่ข้างหลังคุณเสมอแต่หากคุณมีความเชื่อว่า มันมีสิ่งที่เหนือกว่าการมองเห็นของคุณได้ และเหล่าพราหมณ์ คุรุ และผู้รู้ ที่เป็นคนเห็น ได้บอกคุณถึงสติกเกอร์ที่อยู่ข้างหลังของคุณ และคุณเชื่อว่า มันมี คุณจะพยายามตามหาและพยายามจะสัมผัส ว่ามีจริง โดยไม่ปิดกั้น เมื่อคุณรู้ว่าความจริงแล้วโลกนี้มีผู้สร้าง หรือมีองค์ภควานหรือปรมามันที่เป็นทุกสรรพสิ่งทุกอย่างที่คอยดูแลคุณ และคอยฟังคุณฟังเสียงของคุณ และคอยอยู่ข้างหลังคุณ คุณจะต้องมีความสุข จนเกิดปิติจนน้ำตาไหล ที่คุณเห็นความเมตตาของท่าน ที่คอยเฝ้าดูคุณ และคอยสอนคุณ และมีความเชื่อมั่นในตัวคุณ จนกว่าคุณจะเห็นท่าน สมาธิที่ฝึก ก็เพื่อความสงบ ก็เพื่อให้เกิดปัญญา และการสังเกตที่ดี เมื่อมีสมาธิ เราจะสามารถมองเห็นโดยละเอียด และเมื่อเรา ว่างเบาสงบ เราจะเห็นความสุขที่มันซ้อนอยู่และซ่อนอยู่ ในความภักดี กับ พระเป็นเจ้า